สำหรับใครที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ผมเองก็อยากจะแนะนำสถานที่แห่งนี้ที่มีชื่อว่าศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าแม่ทับทิมที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เขตบางพลัด เชิงสะพานซังฮี้ ที่นี่มีเอกลักษณ์และมีความสวยงามอย่างมาก บ่งบอกถึงความเป็นจีน และมีความเอกลักษณ์จากวัฒนธรรมจีนที่ส่งต่อมาถึงประเทศไทย และที่นี่มีรูปปั้นของเทพในตำนานจีนอย่างมากมาย ทั้งซุนหงอคง หรือที่เรารู้จักคำว่าไซอิ๋วนั่นเอง ซึ่งมาจากภาพยนตร์ของประเทศจีนนั่นเอง และอีกทั้งยังมีเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นเทพที่ขึ้นชื่อว่า เป็นเทพที่มีพลังอำนาจและความสูงส่งอย่างมากในสวงสวรรค์ พลังของเจ้าแม่กวนอิมนั้นสามารถทำให้ซุนหงอคงนั้นสยบลงได้ และเราก็คงอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน คงถึงเวลาที่พวกเราทุกคนต้องกลับแล้ว ก็เลยแวะเติมท้องกับอาหารที่มีชื่อว่าข้าวผัดกุ้ง รสชาติพอใช้ได้เลย และนี่อาจจะเป็นสคริปต์สั้นๆ ที่สำหรับใครอยากจะมาไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิม ผมเองก็ขอฝากเอาไว้สำหรับใครหลายๆคนด้วย ที่มีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้มา เพราะว่าถ้ามาแล้ว คุณเองอาจจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตคุณก็เป็นได้ เพราะที่นี่คือศาลเจ้าแม่ทับทิม เชิงสะพานซังฮี้